พี่ฮะพี่ฮะผมฟาร์มช้ามากแต่อยากเก่งเหมือนพี่ต้องทำยังไงฮะ
โห อยากเก่งเหมือนพี่งั้นเหรอ ต้องร้านนี้เลย Choco Store บริการฟาร์ม map BloxFruit KingPiece และ Shindolife BloxFruit รับทำผลตื่นราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า บาท ร้านนี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ฮะผมเคยใช้บริการร้านอื่นมาแล้วร้านอื่นตอบช้ามากเลยฮะ
ไม่ต้องห่วงไอ้น้องรัก ร้านนี้พี่รับประกันตอบไวยิ่งกว่า The Fast ภาค แปด ยังไม่หมดแค่นั้นยังรับกด game pass หรือผลถาวรใน map BloxFruit และรับกดเพชรใน All Star rate แปด ถ้าขี้เกียจฟาร์ม BloxFruit แล้วก็มีขายรหัสไก่เวลตันพร้อมหมัดซูเปอร์แถมดาบโซโลด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ถ้าสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
ยาเอ้ยตะลิยาเอออ้ออือปะเออมาดิครับมาดิครับมาดิครับเอือเอือ พี่ฮะผมฟาร์มเวลเองแล้วขึ้นช้ามากเลยฮะพี่มีร้านฟาร์มดีๆราคาประหยัดแนะนำไหมครับ
เฮ้ยเจ้าหนูเองถามถูกคนแล้วแหละ เพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่แนะนำร้านนี้เลย SmosLock SHOP บริการฟาร์มทั้ง BloxFruit แล้วก็ Shindolife รับฟาร์ม map BloxFruit ไม่ว่าจะเป็นเลเวล mastery หรือเบรีมีรับทำผลตื่นด้วยนะ ราคาประหยัดมาก ยังมีบริการกด game pass rate สุดจัดอีกด้วย บริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็นผลถาวรหรือว่า fragment ก็ได้นะครับ ยังไม่พอแค่นั้น ถ้าสนใจเติม Robux ก็สามารถเติมได้ rate สี่ถึง rate ห้าไปเลยนะครับ คุ้มสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ แถมร้านยังมีการสะสมแต้มด้วย ถ้าใช้บริการเยอะก็สามารถรับสิทธิ์ใช้บริการฟรีได้อีกด้วย แล้วสิ่งสุดท้าย ถ้าไม่อยากเสียเวลาจ้างฟาร์มแล้วล่ะก็สามารถไปอุดหนุนรหัสสะอาดได้โดยตรง ราคาโคตรถูกได้ที่หน้าเพจร้านเลยนะครับ ส่วนลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้คลิปเลยเด้อ เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ เราอยู่กับผมในช่องKisoMa KuNคนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะ โอเค เราอยู่กับแบบ Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบุกเบิกผลระเบิดนะครับทุกคนแน่นอนว่าผลระเบิดทุกคนจะต้องแบบว่าเคยจับมันมาแล้วนะครับ โอ้โหใครเสกเจ้าทะเลวะเนี่ย โอเค วันนี้ผมก็จะเอาผลระเบิดมาล่าค่าหัวให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าในมือถือผลระเบิดล่าค่าหัวมันเป็นยังไงนะครับ ก็คอนเทนต์นี้ผมบอกเลย อย่าหาทำนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ ว่าผลระเบิดนี่มันจะโหดสมคำล่ำลือเขาจริงหรือเปล่านะครับผมโอเค ก็ผมบอกเลย ผมเตรียมใจมาแล้วนะครับกับไอ้ผลนี้คอนเทนต์อะไรของผมวะเนี่ย โอเค ผมไม่มีคลิปจะลงนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรมากนะคือไม่ไม่มีคลิปจะลงนะครับ ก็เข้าใจผมตรงนี้ด้วยนะ โหนี่ไง ผลระเบิดเกมมิ่ง โอเค ผมนับวันยิ่งอัดคลิปกาวขึ้นทุกๆวันนะครับผมนะห้าพันถ้าเป็นเบลีวิขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับผม โอ้โห ซื้อเสื้อผมด้วย ก็นั่นแหละครับทุกคนผมมีเสื้อเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมใครที่อยากจะอุดหนุนผมก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ซื้อเสื้อผมนะ ขอบคุณคนที่ซื้อนะครับผม คนที่ไม่ซื้อก็เข้ากลุ่มไปก่อนก็ได้นะครับผมนะ ให้ผมแบบเห็นเห็นหน้าเห็นหนวดหน่อยนะโอเค ก็มาเริ่มการล่าค่าหัวของเรากันเลยดีกว่านะครับผม น้องเขาจะช่วยผมล่าหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เริ่มจากสวมฮาคิครับผม เฮ้ยผมใครมาเปลี่ยนสายอะไรผมวะเนี่ย ใช้ชิปล็อกฟ้านะครับในการล่าค่าหัวครั้งนี้ ไปครับผมเริ่มกันเลยดีกว่า คนคนนั้นน่าสนุกครับทุกคนโอ้โหเล่นยากเกิน โอ้โหโคตรท้าทายอำนาจมืดเลย <laughs> นี่กูมาทำอะไรของกูวะเนี่ย เจอผลระเบิดหน่อยเปล่าไอ้น้องชายไอ้ผลระเบิดโอ้โหไปหมดละสมองสมอง สู้กับผลระเบิดเปล่าวะ โอ้โหผมนี่ เล่นอะไรของผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะฮะ ดูเหมือนเขาจะกลัวผลระเบิดนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอาดีครับนี่มันผู้บุกเบิกผลระเบิดเลยนะเว้ย ขู่ขู่ไปก่อนครับ ขู่ให้เขากลัวครับผม กลัวสิเจอผลระเบิดอย่างนี้ไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะฮะ คนล่าค่าหัวแบบใหม่อะเคยเห็นเปล่า ผลระเบิดล่านี่คลิปนี้กูมาทำอะไรของกูวะเนี่ย เฮ้ยเกรงกลัวเราผลระเบิดข้าซะ เกรงกลัวผลระเบิดข้าซะฮะอะไรอะไรอะไรฮะ อะไรอะไรอะไรผลระเบิดในตำนานเลยนะเฟ้ย เฮ้ยผมสู้เขาไม่ได้เลยว่ะทุกคน นี่ผมมาทำคลิปอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูความแม่นของผมอือหือ เมื่อกี้มันเป็นแค่กายกรรมเจ็บไปดีเจ็บไปดีโอ้โหสุดยอดเป็นไงทุกคน ผมบอกเลยคอนเทนต์นี้ very good ก็สามารถหยิบไปเล่นกันได้นะทุกคนนะ อืม ก็ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับคือคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกนะครับ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ก็แบบว่าเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับทุกคน ดูเหมือนจะมี เอฟ ซี ผมมาบางคนนั่นแหละ สุดยอดมากเลยครับอืม ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับผมนะ เขาอาจจะไม่รู้นะว่าผมทำคอนเทนต์อะไรของผมก็ไม่รู้นะ โอ้โหผลระเบิดนี่สุดยอดมากจริงนะครับทุกคน เดี๋ยวไปหาเป้าหมายต่อไปกันเลยดีกว่า เสียงผลสั่นแถวนี้ เอาระเบิดไปโชว์หน่อย ใครเก็บผลวะเสียมารยาทจริงเลย เฮ้ยเขาจะเอาอ่ะทุกคน เขาไม่เขาไม่เข็ดกับผลระเบิดว่ะทุกคน มาเลยครับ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  นี่กูทำคอนเทนต์อะไรของกูเนี่ย โอ้ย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  มาดิครับเฮ้ยมาดิครับมาดิครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ พี วี พี จริงจังนะทุกคนไม่ต้องถามทำไมผม พี วี พี กากนะ ผมไม่ได้จริงจังนะผมผมแค่แบบทำคลิปเพื่อความสนุกนะทุกคนผลระเบิดเนี่ยเออ ผลระเบิดแล้วไม่ต้องจริงจังเป็นผลที่เทพอยู่แล้วนะทุกคน เฮ้ยอะไรของเองวะฮะฮะเองดูถูก เองดูถูกผลระเบิดเหรอ นี่ไงนี่ไงเจ็บไปดิเจ็บไปดิโอ้โห ทำได้แค่นี้เองเหรอจะครึ่งหลอดแล้วนะจะครึ่งหลอดแล้วนะอืมจะครึ่งหลอดแล้วนะ ทำอะไรอะครับ เหมือนมันเล่นกับเด็กอนุบาลเลยทุกคน วิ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 คอมโบอะไรวะน่ะ วิคอมโบมีกองเชียร์ทุกคนโอ้โหกองเชียร์ผม เขาให้กำลังใจผมแน่นอนเลย เป็นเป็นผลที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้แล้วนะ เราต้องเล่นให้มัน เหมาะสมกับ <laughs> เราต้องเล่นให้มันเหมาะสมกับประสิทธิภาพ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิมาดิมาดินี่ไงนี่ไงคอมโบผลระเบิดดูไว้นะทุกคนอืม ไม่ต้องขอให้ผมสอนนะทุกคนมันแบบเป็นผลที่โหดอยู่แล้วไม่ต้องมี combo combo อะไรมากมายนะ เมื่อกี้นี่หน้าสั่นกันเลยทีเดียวเจอ combo ผลระเบิด วิหน้าสั่นไปดิ เออเออเออ นี่ไงนี่ไง ไม่ ไปตรงนั้นดี เกินเกินเกิน Epic โอ้โหแย่ว่ะทุกคน คือแบบว่า ผลนี้มันค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่ผมใช้ไม่เป็นนะผม <laughs> ยกสามเป้าไอ้ชายฮะยกยกสามเป้ายกสามเป้า เดี๋ยวใส่ผ้าคลุมก่อนนะครับความหล่อที่ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับนี่ไงคอมโบผลระเบิด นี่ไงคอมโบผลระเบิดเออ มึงโดนผลระเบิดตายนะเพื่อน <laughs> อย่าตายผลระเบิดดิเพื่อน นี่มันมันเพื่อนผมตอนไหนวะ นายนายนายเป็นใครวะฮะเจอผลระเบิดแล้วไป คอมโบผลระเบิด คอมโบผลระเบิดลูกพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเกิน มาดิครับ อุ้ย นี่ไงผลระเบิด gaming ผลระเบิด gaming เขาจะตายเพราะผลระเบิดแล้วทุกคนประวัติศาสตร์วะ โคตรหยาบเอาผลระเบิดมาเจอโยรุโคตรหยาบเลยทุกคน ผมเป็นผู้บุกเบิกผลระเบิดในตำนาน เอ้ย เอ้ย ตายแน่เลย เอื้อ กูตาย ผมระเบิดเกมมิ่ง แม่ง เล่นยากชิบหาย โอ้โห คลิปนี้ไร้สาระมากเลยทุกคน คลิปนี้ไม่ต้องมีสาระนะครับผมนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาผลผลหนามล่าเข้าหัวดีไหมเนี่ย มาเอาคลิปนี้เป็นคลิปที่ epic ที่สุดเท่าที่ผมเคยลงมาแล้วนะอืมอะไรเนี่ย บายอะไรเนี่ย โอเค ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อะไรของผมอะมาเพื่อโชว์พาวนะว่าผลระเบิดดีแค่ไหนนะ โอเค ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเค ผมไปละคลิปนี้ไม่มีคลิป เอ้ย ไม่ใช่ดิ วันนี้ไม่มีคลิปลงจริงนะครับผม ทนดูผมเล่นแบบงงๆไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลงคลิปให้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งาน